สามกลยุทธ์ใจละลายนะคะ ที่ผู้ชายไม่อาจห้ามใจได้นะคะ กับผู้หญิงแบบนี้ค่ะ คุณจะทำให้ผู้ชายเขาหลงเสน่ห์คุณ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ ข้อแรกนะคะ คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าผู้ชายต้องการอะไรจากผู้หญิงนะคะ สิ่งที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงที่สำคัญที่สุดก็คือความละมุนนะคะ ความเป็นผู้หญิง ความละมุน ความน่ารักนะคะ ความที่คุณเป็นผู้หญิง ทั้งหมดโดยรวมคือความเป็น feminine energy นะคะ พลังงานของความเป็นผู้หญิง ถ้าคุณมีความเป็นพลังงานของความเป็นผู้หญิง คุณส่งสิ่งนี้ให้เขาได้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้น ดึงดูดคุณมากขึ้น และอยากที่จะดูแล อยากจะเข้าหาผู้หญิงคนนี้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงสตรอง ผู้หญิงที่แข็งแข็ง ที่เหมือนทำตัวเป็นผู้ชาย เขาก็จะไม่ดึงดูดผู้ชายที่เขาเป็นผู้นำหรือเป็น provider man ผู้ชายที่อยากดูแลผู้หญิงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากให้ผู้ชายดูแลคุณต้องมีความละมุนมากขึ้น มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะ ข้อสองนะคะ แล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่มีความละมุนได้อย่างไรนะคะ เมย์จะให้ทริคเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของความเป็นผู้หญิงที่ละมุนมากขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องให้ผู้ชายได้มีโอกาสดูแลเรา มีโอกาส take care มีการโชว์ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาจ่ายเงินให้เรา เขาเปย์เรา เขาดูแลเรา take care เรา เขาสนับสนุนเรา เขาเป็นห่วงเรานะคะ เขาอยากให้เรามีความสุขมากขึ้น ปล่อยให้ผู้ชายเขาได้เป็นผู้นำเราบ้าง ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่ผู้ชายทำบ้าง บางทีอ่ะบางคนไม่เข้าใจว่าคุณรีบทุกอย่างเลย คุณจะทำทุกอย่าง คุณจัดแจงทุกอย่าง คุณเก่งมาก คุณลอง slow แล้วให้ผู้ชายเขาเป็นฝ่าย เปิดประตูให้คุณ หยิบอันนั้นให้คุณ หยิบอันนี้ให้คุณ ได้ take care คุณ ได้ลองสังเกตว่าคุณไม่มีสิ่งไหน คุณขาดอะไรหรือเปล่า คุณป่วยไหม คุณเป็นอะไร ปล่อยให้เขาได้ดูแลคุณมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผู้ชายรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความภูมิใจ เขารู้สึก happy มากขึ้น เพราะว่าอะไร พอคุณมีความเป็น feminine มากขึ้น มันเท่ากับว่าเขาได้ speed ความเป็น masculine ความเป็นผู้ชายมากขึ้น เขาได้ปกป้องดูแลคุณมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีที่อยู่กับคุณ เขาจะจะ happy ที่จะอยู่กับคุณนะคะ ข้อสามนะคะ ไม่รู้ค่ะว่ามันยากมาก บางทีผู้หญิงเก่งก็อาจจะรับไม่ได้ตรงนี้นะคะ แต่เมย์จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น message ก็คือให้ผู้ชายลำบากเพื่อเราบ้างค่ะ ให้ผู้ชายได้ดูแลเราบ้างค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ผู้หญิงที่มีความ feminine ที่มีความน่ารัก ผู้ชายอยากเอ็นดูอะค่ะ คือผู้หญิงที่ปล่อยให้ผู้ชายเขาลำบากเพื่อเขานะคะ แล้วก็เป็นงานง่ายสบายมากค่ะ คุณจะไม่ต้องเหนื่อยลำบากเลย เพราะผู้ชายเขาจะคอย take care คุณเสมอ การที่เราเป็นคนพูดเพราะ พูดช้าลงหน่อย แล้วก็ฟังเขามากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แต่เอาแต่พูดอยู่ฝ่ายเดียว การที่เราพูดเบาลงหน่อย มีการแต่งตัวที่มีความหวานมากขึ้น แต่งหน้าที่ละมุนมากขึ้น แต่งหน้าที่ดูธรรมชาติ แต่ว่ายังคงมีสีสันมากขึ้น แต่งหน้าดูอ่อนดู ดูเหมือนไม่แต่งหน้าแต่ยังดูสะอาดตา สวยแบบสะอาดตา คุณจะดึงดูดผู้ชายมากขึ้น ผู้ชายต้องการอะไรที่เหมือนกับ ความดูเด็ก ความอ่อนเยาว์ ความนุ่มนวล แล้วเขาก็จะมีความเป็นผู้ชายแบบเต็มเปี่ยม นะคะ นี่คือทั้งหมดโดยรวมของ feminine energy ของพลังงานของความเป็นผู้หญิง และการมีพลังงานของความเป็นผู้หญิงมันดึงดูดขั้วตรงข้าม เราอยากได้ขั้วตรงข้ามที่เป็นผู้ชาย เราก็ต้องทำสิ่งที่ตรงข้ามที่ผู้ชายทำ เมื่อไหร่ที่เป็นขั้วเดียวกันมาดึงดูดกัน มันก็จะผลักออกถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณเป็นพลังงานของความเป็น feminine มันก็จะดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นคุณต้องฉลาดที่จะใช้พลังงานนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากได้พลังงานนี้อยากเรียนรู้พลังงานนี้อย่างเต็ม steam นะคะเมย์แนะนำคลาสที่ชื่อว่า จิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรักค่ะ ในคลาสนี้จะให้ราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็น ข้อมูลที่เกี่ยวกับการให้คุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากเป็นทาสรัก อยากดูแลอยาก support คุณด้วยพลังงานของความเป็น feminine ด้วยพลังงานที่คุณไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะคะ แล้วก็ train สำหรับคนที่เป็นผู้หญิงเก่ง strong มากเกินไป และผิดหวังในเรื่องความรัก คุณเหนื่อยเกินไปในเรื่องความรักแล้วค่ะ คุณจะต้องปล่อยให้ผู้ชายเขานำ lead คุณบ้างค่ะ ในคลาสนี้สอนแบบจัดเต็มนะคะ ราคาพิเศษตอนนี้จาก สามหมื่นเก้าพัน นะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะคะ จำกัดเพียง ห้า ท่านสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ